สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่ผมมาที่เช่นเคยครับ วันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไป Aether กัน ใช่ แต่วันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจ Aether กันนิดนึง ซึ่งมันเป็น Minecraft Mod นะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะแบบไปเล่น Minecraft Mod ก็ไปหาโหลดเอาเองละกัน เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปลง YouTube แล้วก็ไปหาติดตามกันใน TikTok เอาเองละกัน เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปสอนหรือว่าทำคลิปแนะนำ Mod Aether ละกันนะฮะ อ่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างอ่ะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเตรียมอะไรนะ เพราะว่าของเราอ่ะมีครบอยู่แล้ว สวัสดีคุณชิสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้มาทำยอดเหมือนเดิมนะฮะ มาทำยอด มาเดี๋ยวเราต้องมีน้ำหนึ่งถังนะฮะ glowstone มีนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราไปหา glowstone เพิ่มเติมกันดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย <coughs> สวัสดีครับตอนนี้มี glowstone เยอะปะ glowstone อยู่บนพื้นไม่น่าจะมีนะฮะ เดี๋ยวเราไปเราไปเดินหาก่อน ปกติผมจะเจออยู่นะ glowstone glowstone เหรอ ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเราจะต้องไปหาที่ไหน เพราะว่าผมปกติผมจะไม่ค่อยขุด glowstone ไว้นะฮะ glowstone <laughs> อันนี้เศษซากนะ เรามาเดินดูทางนี้กันนิดนึง มีไหมอู้เชี่ย โอ้โห ไปทางไหนก็หัวทิ่มได้นะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปขุดที่นู่นเอา เอ๊ะทางนี้มีปะวะ คือบางทีเราเดินมั่วๆเราก็เจอ glowstone ได้นะฮะ อ่า อุ้ยเจ็บเจ็บมีแต่ควอตที่ต้องการควอตอย่างเงี้ยเนี่ย แม่งไม่เคยโผล่มาเลยนะเว้ย เออ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมยังไม่มี soul speed เลย soul speed น่าจะไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บอีก โอ้แย่แย่เฮ้ย ไม่แน่นะ ในถ้ำก็อาจจะมีนะฮะ โอเค ถ้ำนี้ไม่มี อันนี้ไม่เรียกถ้ำเนี่ย
Eight hours later.
อ่า มีไหมครับ glowstone โกลลาวมีไหม ตอนนี้ภารกิจตามหา glowstone นะฮะ เราจะไป the Aether กันนะฮะ Aether หรือสวรรค์เนี่ยแหละ เออ นี่มี blackstone ว่ะ ผมมี เอฟ ที บี อันนี้ก็ไอ้นี่นะ ผมมีทำคลิปลง TikTok ไว้แล้วนะครับ ว่าอ่า เอฟ ที บี พวกนี้มันใช้ยังไง นี่ว่าปกติที่นี่ต้องมีนะ ไม่มีเหรอ โอ้ ทางลงเราอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม สงสัยเราน่าจะต้องไปเอาที่นู่นแล้วแหละ ทางอยู่ไหนวะ หลงทาง เป็นคนขี้หลงทางมากเลย ใช่ทางนี้ปะวะ ใช่แหละ เออ ใช่ใช่ เอฟ ที บี up อ่า Optimize เนี่ย มันจะทำให้ อ่า เรา ค่อนข้างที่จะหิวอาหารนะฮะ เวลาใช้ก็ระวังนิดนึงละกัน เนี่ย เราน่าจะต้องไปเอา เอาบล็อก เอาตรงนั้นอะ อ่าฮะ โอเค คำแรกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เรียบร้อย ไป ลุย Aether กันฮะ ผมบอกเลย Aether เนี่ย ถ้าอันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ที่ผมจะได้ไป Aether ใน หนึ่งจุดสิบแปด นะฮะ ซึ่งมันมันหาผมผมเอาจริงผมกว่าจะไปหาตัว mod Aether ได้นี่ก็ประมาณนึงเหมือนกัน มาเดี๋ยวเราเตรียมตัวเลยดีกว่า เอาเอา blackstone ไปเก็บก่อน คือ blackstone เนี่ย มันเป็น item หนึ่งที่สวยงามมากนะฮะ ก็ไปหาใช้ดูแล้วกัน อ๋อหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ใช้สิบสี่ก้อน ผมพยายามทำให้มันสวยที่สุดนะฮะ <laughs> bone meal เราไม่ต้องใช้แล้ว เรียบร้อย เอาแล้วนะ เอาแล้วนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ฮึบ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเอาน้ำก่อน ที่ Aether มันมีมีโอกาสตกตกโลกนะฮะ เอ้แต่ผมใส่ปีกปีกแมงสาบอยู่นี่ว่ะไม่เป็นไร สวัสดีครับพี่ชีจำผมได้ไหม จำไม่ได้แล้ว เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปก พี่จำไม่ได้จริงๆนะ ว้าว เฮ้ย สวย นี่ผมจำได้แกะตัวนี้สามารถกด กดคลิกเวลาเราโดดอะไรเงี้ย กระต่ายอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้เฮ้ยมันคู่กับอีเลท่าไม่ได้วะ ถ้าเราใช้กระต่ายเนี่ย มันเขาเรียกไงเดียมันจะไม่ มันจะตกแล้วเราจะไม่เจ็บนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็น skill ของกระต่ายเมื่อกี้ไหมโอเค เฮ้ย นี่แร่อะไรอะ แร่อะไรอะ ทองเหรอ เอาไปทำอะไรได้วะ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เราไปทำอะไรได้อ๋อ อันนี้แสดงว่าอันนี้เป็นฐานได้ดิ อันนี้คืออะไร เฮ้ย ทำไมขอนไม้เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ วิดูไม้ดิทุกคน เฮ้ย ว้า <laughs> มันน่าตกใจมาก โอเค อย่าลืมประตูนะอ่า ประตูสวรรค์อยู่ตรงนี้นะฮะทุกคน ประตูสวรรค์อยู่ตรงนี้ อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว save ไว้ก่อนเดี๋ยว กดตัว M ฮะ แล้วก็กดบวก H O M E Home จึ๊ก โอเค
A few inches later.
ทาดาโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราใช้ปีกแมงสาบนะฮะ ไม่ใช่ที่นี่ห้ามใช้ปีกแมงสาบนี่ฮาเลย เฮ้ย ทุกคนแบบ มันสวยงามมาก โอ้เจ็บเจ็บผมจำได้ว่า Aether มันสามารถขุดเมฆได้ด้วยนะฮะ นู่นนู่นนู่นเมฆอยู่นู่นอะเราสามารถขุดเมฆไปได้ด้วย เราสามารถทำเรือเมฆมั้ง ถ้าจะไม่ผิด เรือเมฆเวลาตกมันก็จะตกแบบไม่ตายง่ายๆนะ เราลองตัดไม้ดูไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตเอาขวานออกมาก่อนอ่ะฮะ โอเค เอาต้นไหนดีวะ ต้นยาวหน่อยเถอะ เฮ้ยต้นนั้น ต้นนั้นใหญ่ ต้นนั้นใหญ่ ต้นนี้ใหญ่มาก เอาไม่ใหญ่นี่วะโอ้ต้นนี้ยาวกว่า เอาแล้วนะสามสองหนึ่งนี่ ไม้นี้เป็นไงวะ เฮ้ยทำ crafting table ได้ธรรมดาเลยอะได้เหมือนของธรรมดาเลย แล้วทีนี้เราจะไปหาแร่จากไหนเดียอ่าฮะ เราจะไปหาแร่จากไหนอะเราลองไปดูเมฆตรงนั้นไหม เราไปดูเมฆกันเถอะ อันนี้คืออะไร น้ำแข็งหรือเมฆ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ เราไม่สามารถขุดเมฆได้นะฮะ โอเค เรามาลองดูแถวนี้กัน เดี๋ยวผมจะลง dungeon ดูดีกว่า ไม่มี dungeon หรอกดูจากทรงแล้ว เดี๋ยวนะอ่ะนี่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 ใช่ปะไม่ใช่นี่วะ โอ้เสียเวลาวะ เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดตัวเคกลับมาเดี๋ยว มองไม่เห็น โอเค ผมต้องการแร่แร่มันอะแร่เอเธอร์ เอเธอร์ เดี๋ยวเราลองขุดดิ่งลงไปดูไหมอะไรอะอันนี้หินเอเธอร์เหรอหรืออะไรงงแล้วเราจะไปหาแร่จากไหนอะเดี๋ยวเรากดตัว M ดูก่อนนะแถวนี้ไม่มีเมืองเหรอมีปะไอ้สีขาวๆนี่น่าจะใช่นะไอ้สีขาวๆเนี่ย โอ้ไหนว่าสีขาวๆ
Twelve o'clock midnight.
ทำไงดีวะผมอยากลองขุดดูอะ อยากลองขุดดูนี่ไง อืมโอ้โห เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงปึ๋งอ๋อ <laughs> อ๋อไปแล้วอู้หู ผมไม่เห็นสัตว์อะไรเลยนะเอาจริงปะโอ้โห ตกใจหมดเลยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีแบบอุ๊บ นี่ เออเรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้มีคราฟอะไรได้บ้างอ๋อนี่ไง อันนี้คือเราสามารถโดดลงไปได้นะเดี๋ยวมันมีสูตรอื่นปะมันมีสูตรอื่นอีกปะไม่มีละมันคราฟได้แค่นี้แหละเมฆเมฆของเรา แล้วทำไมไม่มี monster ไม่มีม็อบไม่มีหาเหวอะไรเลยวะปรับอะไรไว้ normal เนี่ยมีถ้ำปะ เฮ้ยมีถ้ำด้วยทุกคนเจ๋งว่ะมีถ้ำแต่ไม่มี monster ไอ้ตัวอะไรอ่ะไอ้ตัวอะไรโคตรน่ารักเลยแล้วทำไมไม่มี monster ไม่มีม็อบไม่มีหาเหวอะไรเลยวะไอ้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมว่า อยากจะนั่งมันหน่อยดูดิน่ารักว่ะ นี่ไง นี่ไง เอาไม่มีอะไรดอกบอกวะเอออันนี้ทำอะไรได้วะอ๋อเป็นบล็อกหินทั่วไปเลยนี่วะอ่ะไม่เป็นไรเฮ้ยแต่ดูจากทรงแล้วแร่หายากมากเลยนะ ตรงนั้นก็ยังมีแร่เอ้ยเอ้ยมีแร่ม่วงมีเยี่ยวม่วงไม่ใช่มีแร่ม่วงนะฮะเฮ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งดิ อันนี้เป็นดั่งอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าน้ำแข็งน้ำแข็งในเอเธอร์อู้เจออีกแล้วสีม่วงไหนวะสีม่วงโอ้ตรงนั้นเต็มเลยสีม่วง ทำไมผมเห็นอะไรแดงๆวะ แต่หินนี้ไม่ค่อยสวยนะผมไม่ค่อยชอบ นี่แต่ผมชอบแร่นี้นะ <laughs>
Five minutes later.
ไอ้ไม่ต้องกลัวตกไปเราก็ไปตกโลกอยู่ดีนะฮะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราลองไปยืนธรรมดาดูกันถ้าเราแบบลงไปปุ๊บมันอาจจะให้ความสามารถเดียวกับสลามก็เป็นไปได้นะทุกคนถ้าเราโดดลงไป ถึงโอ้ย โอ้ เกือบละป้าเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่าเราก็เที่ยวมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าเสียดายนะฮะเรายังไม่เจอปราสาทเลยระหว่างที่เรามาปราสาทผมก็จะแดกแล้วนะฮะโอ้โห เอ้ยกลับแล้ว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 นี่ โอ้โหเพลงอย่างเฟี้ยวเลย อ่าเราต้องเอาหินไปทำยังไงอ๋อเอาหินไปเผาเหรอแล้วหินทำอะไรได้อะโอ้ my god เดี๋ยวอันนี้เร็วเร็วเท่ากับอะไร armor บวกห้าอันนี้คือนี่คือกางเกงเหรอหรืออะไรบวกหกอ๋อแสดงว่าไม่ได้แก่งเท่าไอ้นี่ทีนี้ผมอยากรู้ว่ามัน fortune ขุดแล้วมันจะเป็นไงอ๋อได้ชิ้นเดียวเฮ้ยนี่มัน fortune นะโอ้ยโอเคอึ๊บอ่าก็ยังดีก็ยังได้ห้าสิบสามอยู่อันเนี้ยเอ้ยได้เยอะเลยโอ้ชิวๆเลยมีอะไรวะไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยคือถ้าเกิดเราโดดจากที่สูงปะเราโดดจากที่สูงเป็นไงวะงงอู้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวถอดรองเท้าดิวางใกล้ๆหน่อยเฮ้ยไม่เจ็บเฮ้ยอันนี้เอามาเอาไว้ลองสำหรับโดดลงมาก็ได้นะเนี่ยจริงๆอ่าไม่ต้องสงสัยนะทำไมทำไมไอสัตว์เลี้ยงหายไปไหนหมดอ๋อผมตีหมดแล้วนะฮะเรียกว่าหลังจากเลิกเล่นระบบพี่แท็กไปปุ๊บแล้วทีนี้มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างต้องปรับเปลี่ยนนะฮะก็เลยหยุดพวก redstone ไว้บ้างอะไรอย่างงี้ให้มันไปโตนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนแล้วเราจะมาทัวร์กันนิดนึงแล้วเราจะไปนั่งแก้ของที่เราใช้ระบบพี่แท็กไปนะฮะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านอยู่นะทุกคนคือบ้านมันตอนตอนเรามีบ้านโง่ๆหลังหนึ่งอะเราจำเป็นต้องมีบ้านที่ดีกว่านี้โอเคจริงๆตรงนี้ผมจะต้องจำเป็นที่จะต้องทำอ่าเรียกอะไรวะเนี่ยเห็นไหมนี่เมื่อก่อนมีสามหมื่นกว่านะตอนที่มีระบบพี่แท็กอะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทัวร์ไปก่อนแป๊บนึงนะฮะอ่าเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างแล้วอย่างแรกเรามาที่อ่าฟาร์มเหล็กของเรากันก่อนดีกว่าซึ่งฟาร์มเหล็กของเราตอนนี้นะฮะก็มันก็ประมาณหนึ่งอะเนาะ เอ็น พี ซี ก็ทำงานได้เออได้ทุกตัวแหละได้ครบทุกตัวแล้วเหล็กมันก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่แค่มันไม่ได้ craft เป็นบล็อกให้เราแหละมันไม่มี compactor แล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเหล็กซึ่งเหล็กอัดบล็อกมันก็ยังอยู่นี่เห็นไหมมีเยอะมากดอกไม้ก็เหมือนกันนะครับจริงๆดอกไม้มีจำนวนเยอะกว่านี้เพราะพอดีไม่ได้ใช้แล้วอะโอเคเนี่ยถ้าเรายืน เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้คือฟาร์มเหล็กมันจะทำงานเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็ต่อมาก็เป็นฟาร์ม creeper ซึ่งเป็นฟาร์ม creeper แบบปิดนะฮะก็ถ้าเกิดเรามายืน เอ เอฟ เค แถวนี้มันก็ทำงานให้เราเนี่ยเห็นไหมวะโอ้โห <laughs> นี่ก็ประมาณนี้แหละฮะแล้วก็เอานี้ทิ้งไป <laughs> คือเราต้องเคลียร์นะเคลียร์เคลียร์มันออกโอเคตรงนี้ก็เป็นฟาร์ม Nether wart กับฟาร์มลาวาของเราซึ่งจริงลาวากับไอเนี้ยมันมีเยอะกว่านี้นะเนี่ยมันมีตั้งยี่สิบหกถังแล้วแล้วก็นี่มีหกร้อยกว่าถังใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นฟาร์มคอเจ็บคอรัสแล้วตรงนี้ก็เป็นฟาร์มผึ้งนะฮะเราสามารถมายืน เอ เอฟ เค ตรงนี้นี่ยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้นะฮะเราก็จะได้ผลผลิตของผึ้งจริงผมก็มาแก้นิดๆหน่อยๆละโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์ม เอ็น พี ซี กันนะฮะเดี๋ยวเราแนะนำให้จบนี่ โอ้โห มาทีไรอลังการทุกทีใช้เวลาสร้างสองวันในชีวิตจริงนะฮะกว่าจะสร้างเสร็จ เวลาผมไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาสร้างเท่าไหร่ นี่แล้วตรงนี้ก็ เป็นฟาร์มแลกแลกขวด อี เอ็กซ์ พี อ่ะ เออ นั่นแหละ ตรงนี้ก็ฟาร์มแลกสมุด ตรงนี้ก็ผมปิดไปแล้วมั้ง หรือยังไม่ปิดยังนะครับ ยัง ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มมอนอ่าฟาร์มให้ไอพวก เอ็น พี ซี เนี่ยทำงาน <laughs> ดาดีดาดีดูกันนะฮะ มีลูกมีเต้าเยอะๆ โอเค ป้าเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมทำมาแล้วละกัน แต่ว่ามันมันจะค่อนข้าง lag นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนี่กัน ทางนี้ถูกหรือปะเออถูกอะ <laughs> ทำทางไว้เยอะจัดลืมไปหมดแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาเคลียร์ ไข่เล่นวะเนี่ย เดินแบบคนขี้เกียจ <laughs> คนขี้เกียจสองศูนย์สองศูนย์นะ นี่ภูมิใจเสนอเลยครับ ฟาร์มทราย ใช่แล้ว นี่คือฟาร์มที่สามารถทำผลผลิตทรายออกมาได้เยอะที่สุดนะฮะ พอดีว่าอ่าช้างผมมันโหลดพอดีสี่ทิศเลยก็ก็ได้ทำก็ได้ทำไว้พอดีนะฮะ แล้วเราก็เข้าไป พอมันเสร็จแล้ว มันจะมาโดนตรงนี้ฟึดนี่ เราวาง trapdoor ไว้หนึ่งนะฮะ ให้มันเวลาแบบทรายมันเด้งมาใช่ไหม มันก็เจอ trapdoor มันก็กลาย มัน มันจะไม่กลายเป็นบล็อกอะเออ มันจะกลายเป็น item แทนอะโอเค ตรงนี้ก็เป็นกล่องเก็บ ซึ่งผมไม่ได้ปั๊มไว้เยอะนะ ผมไม่ไม่ได้ใช้เวลาปั๊มไว้เยอะ อ่า แล้วก็จะมีฟาร์ม Enderman เดี๋ยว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  ปุ๊บ นี่ แล้วก็ ไป อันนี้อ่า Ender Pearl จะค่อนค่อนข้างเกลื่อนกลาดนะฮะ ก็ทำใจนิดนึง ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ อันนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการสร้างค่อนข้างยาวนานนะฮะ ก็ประมาณนึงอะเนาะ ไหนจะคอ <laughs> คอรัสติก จริงอันนี้ผมสร้างผิดนะฮะ มันจะต้องขยับขึ้นไปอีกด้วย เออฮะเดี๋ยวผมไป มันขยับได้อยู่นะทุกคน จริงมันขยับได้ มันจริงๆมันต้องขยับขึ้นไปอีกประมาณสองบล็อกนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอา piston มาขยายนิดนึง เห็นแล้วมันหงุดหงิดว่ะ เฮ้ย เราจะลง ลง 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 โอเค เราเอา piston นิดนึงฮะ ขอกล่องแดง มีไหม มี piston ไหม มีดิ นี่ piston มา คันโยกอะเออคันโยก เราไปกันเถอะ แล้วเมื่อกี้เราจะกลับทำไม ใช่ปะ เออ มามามา เดี๋ยวไว้จะสร้างบ้านใน Nether สร้างบ้านใน Aether แล้วสร้างบ้านใน The End ด้วย เออ โอเค พร้อมลุย พร้อมลุยปึ๊บ <coughs> เจ็บ เอ้ยมันค้างอ่ะ มันค้างอ่ะท่านผู้ชม
Eight oh one P M.
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่จะถามพี่ทำไมวะ ยังมีอะไรอีกไหมยังมีอะไรอีกไหม ที่เรายังไม่ได้แนะนำหนึ่งพันเจ็ดสิบสี่วันละ <laughs> หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่วันกับเก้ากับหก episode นะฮะหก episode แล้วนี่คือ episode ที่เจ็ดได้ กระจุยกระจายคิดถึงระบบซ้อนทับของพี่แท็กว่ะเฮ้ยโอเค นี่แล้วเราก็ Nether wart กลับไปฮะม้าสี่ตัวนี้เป็นม้าคู่ใจผมนะ Demon ยูกิคุโรอันนี้ ลืมชื่อ <laughs> อ่านชื่อไม่ออกตรงนี้ก็เป็นฟาร์มมันฝรั่งคือผมเอ้ยเออจริงดิลืมเลยลืมเลยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูไอ้นี่เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอ่า Ocean Monument นะฮะ Monument Monument Ocean Monument Ocean Monument อยู่ไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมทำอะไรไว้ในนี้เหมือนมีอะไรกำลังจะยิงผมแล้วอ่าทีนี้คือตอนแรกอ่ะผมคิดว่าผมจะทำเหมือนฟาร์มเก่ามาจากไหนวะ เห็นแล้วเนี่ยผมทำจากด้านบนเอาน้ำไหลลงมาแล้วตรงนี้แล้วก็ไหลแล้วก็เก็บไว้แถวนี้นะฮะ ประมาณนี้ซึ่งตรงนี้ผมจะวางเป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรวะไอ้ อ่า อ่าไอ้กุหลาบดำอ่ะมันชื่ออะไรวะ ขออนุญาตนะครับออกไป โอเคเดี๋ยวเราลองวาร์ปเข้าไปดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราจะต้องไปปั๊มทรายนะฮะปั๊มทรายเพื่อที่จะโอ้ เออเออเออใช่ใช่ใช่ทางนี้เป็นทางเดี๋ยวเราไปยืน เอ เอฟ เค ปั๊มทรายกันดีกว่าฮะทุกคน แหมวันนี้นะฮะเราก็ได้ไปอ่า Nether อ่า Aether มาแล้วนะ Nether เฉยนะฮะก็ในคร่าวๆรวมๆผมยังไม่เจอปราสาทนะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาตามหาปราสาทกันละกันนะครับวันนี้ ปราสาทแดกละไปละครับบ๊ายบาย